เข้ามาใกล้มัน
โอ้ นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง ปาโถ อ่ะ พุ่นนะครับ เห็นบ่
ใกล้ๆ มันซูมมันโต
โอ้ นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ นี่ครับ แมงจีนูนครับ แมงจีนูนน้อย พุ่นครับ
ต้องคุมาสั่น
เต็มอ่างลางเลยครับพ่อแม่พี่น้อง เอาเลยครับ นั่นครับ เห็นบ่ มีมดแดงนำพ่อแม่พี่น้อง
ใส่คุแม่ต้อง
เออ นี่ล่ะ ใส่อันตัวนี้บ่ เออ นี่นะ พุ่นครับ เห็นบ่ พุ่นครับ
มดกัด
<laughs> มดกัดกระพองครับพ่อแม่พี่น้อง หาอยู่หากิน ตามวิถีชีวิตบ้านๆ ของเฮาครับพ่อแม่พี่น้อง อ่ะ พุ่นนะ ข้างบนก็มีครับ จ้วบ
ใส่มือน้ำ ใส่มือ
พุ่นนะครับพ่อแม่พี่น้อง เต็มอ่างลางเลยครับ นี่ครับ พุ่นนะครับ ได้เครื่องแล้วครับ โอ้ อยู่สูงบ่ครับ พุ่นนะครับ
ดินหลายนึงว่ะ
นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง ข้างบนก็มีครับ นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง ไปเบิ่งครับ นี่เบิ่งต้นนี้ครับ เป็นจั่งใด
มันอยู่มันตัวมันหนีไปแล้วเนาะ
โอ้ สูงแฮงเนาะ
มันมาทันตอนมัน
โอ้
คนตรงนี้
พุ่นครับพ่อแม่พี่น้อง สูงแฮง เห็นบ่ครับ พุ่น โอ้ สูงแฮง
แล้ว
เดี๋ยวเราไปเบิ่งก่อนครับ ว่าอยู่หม่องใดอีก
เห็นมาหาเห็นตัวมันที่หลัง
โอ้ นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง อึ๊บ สองตัว นี่ มาแยกเบิ่งนำกันครับพ่อแม่พี่น้อง อ่ะ อึ๊บ อันนี้สิเป็นต้นผักอีโทนะครับ ต้นผักอีโทครับ อ่ะ นี่ อ๋อ
บิน บินตื่น
โอ้ นี่ นี่ครับ จับจุ๊บเลย มา
จับแฮงมันตื่นเลย ต้องค่อยแตะๆ
ค่อยๆ แตะครับพ่อแม่พี่น้อง ไหน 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 ไหน
ค่อยๆ ถ่ายเอา
โอ้
เก็บเต็ม ค่อยๆ ค่อยๆ ถ่าย ข้างล่าง
โอ้ เต็มแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง
จับแฮงมันน้ำเสียบ
โอ้ โอ้ย ไปหมดแล้ว
ค่อยๆ แตะ จับแฮง ค่อยแตะปุ๊บก็ตก
เหรอ
แตะ แตะเอา
อยู่เดี๋ยวน้องพ่อแม่พี่น้องมาที่นี่
บินหนีเบิด
บินหนีหมดแล้วพ่อแม่พี่น้อง
ไป เมือเฮา
นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้เอามาให้เบิ่งนะครับ เฮ้ย จะไปทางอื่นแล้วบ่ครับ มา ไปบ้านที่นี่ นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง อยู่ผักอีทก โอ้ เพิ่นกินใบผักอีทกนะครับ
แตะเอา แตะเอา แตะปั๊บ ตกปั๊บ
พุ้นนะครับ
เออ ดึงแตะตกไปเลย
พุ้นน่ะ โอ้ บินปึ้งปึ้งปึ้งเลย พุ้นน่ะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นตื่นไฟครับพ่อแม่พี่น้อง หลายอยู่ เพิ่นตื่นไฟพุ้นน่ะ เออ
หลายอยู่ว่ะ
หลายแฮง มื้อนี้หลายแฮง เพิ่นตื่นไฟ นี่ครับพ่อพี่น้อง เตรียมเอาล่ะครับ มาที่นี่ ผมจะได้เก็บวัตถุดิบนะครับพ่อแม่พี่น้องเนี่ย เห็นบ่ นี่แหละครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมนะครับ ต้องจะเอาคลิปดีๆ พุ้นนะครับ บินอากลางเลยครับ เออ วิถีชีวิตบ้านๆ หาอยู่หากินแบบบ้านๆ มาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับ ขอบคุณครับ